ครับ สวัสดีครับ ผมนายภวินท์ อรรถอรุณวงศ์นะครับรหัสนักศึกษา 5401001621112 ครับ ก็วันนี้จะมาสอนทำตัวประคองเบาะนะครับ โดยใช้โปรแกรม SolidWorks นะครับ ขั้นแรกนะครับ เปิดโปรแกรม SolidWorks ขึ้นมาเลยนะครับ เข้ามาที่ New ครับ เลือก Part OK ครับ ลำดับต่อมานะครับ มาที่ Sketch ครับ เลือกมาที่นี่ครับ 3D Sketch ครับ หลังจากนั้นก็เลือก Center Line ครับ แล้วก็ tab มันจะสังเกตว่าเราจะ tab ได้นะครับ tab มาให้มันเป็นแกน YZ นะครับ แล้วก็ลาก Center Line ขึ้นมาประมาณนี้นะครับ แล้วก็ลากเส้นคร่าวๆนะครับ นี่นะครับ ให้มันตั้งฉากขึ้นมาอย่างนี้ในแนวแกน Y นะครับ แล้วก็วิ่งไปตามแกน Z อย่างนี้นะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ เราจะมาสร้าง Center Line ขึ้นมานะครับในแนวแกน X นะครับ แต่สังเกตว่าเราจะไม่มีแกน X นะ มันจะมีแกนแค่ Y Z นะครับ ก็ tab ให้มันมีแกน X นะครับ นี่นะครับ ก็สร้าง Center Line ประมาณนี้นะครับ แล้วก็สร้างเส้นขึ้นมาในแนวแกน Y ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ลากให้มาบรรจบกันที่จุดนี้นะครับ นี่นะครับ จะเห็นว่ารูปร่างหน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ Smart Dimension เลยครับกำหนดขนาดให้ระยะตรงนี้เนี่ย 25 มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ขึ้นไปประมาณ101 101ครับ แล้วก็ระยะนี้อยู่ที่ 140 ครับ แล้วก็ระยะความสูงนี้อยู่ที่ 40 ครับ แล้วก็ระยะนี้อยู่ที่ 27.5 นี่นะครับ แล้วก็ Space Bar Isometric หน่อยจะได้มองง่ายนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ มาที่โปรแกรมนี้นะครับ Sketch Fillet นะครับ แล้วก็เลือก 3 จุดนี้นะครับ เพื่อลบคมออกไป 10 มิลลิเมตรครับ นี่นะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ มาที่นี่นะครับ ออกก่อน แล้วก็เข้ามาที่ Insert นะครับ Reference Geometry เลือก Plane ครับ แล้วก็เลือกของ 2 จุดนี้นะครับ ก็จะได้ plane ที่ตั้งฉากขึ้นมา แล้วก็กดโอเค ขั้นตอนต่อมานะครับ มาที่ Sketch เหมือนเดิมครับ แล้วก็เลือก plane นี้เรียบร้อยก็กด normal to ครับ นี่นะครับ หมุนให้หน่อย นี่จะได้ดูว่า plane มันอยู่ความลึกลงมาตรงนี้นะครับลำดับต่อมานะครับ สร้างวงกลมขึ้นมา1วงครับ Smart Dimension เลยครับ รัศมีอยู่ที่8นะครับ ก็ diameter 16 นั่นเองนะครับ เมื่อได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ออกเลย แล้วก็เข้ามาที่ feature เลือก Sweep เลยนะครับ เลือกสเก็ต1เรียบร้อยแล้วก็เลือกเส้นตรงนี้ นี่นะครับ นี่นะครับ มันก็จะวิ่งมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็กดมาที่ Thin Feature ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกให้มันหนา1มิลลิเมตรแล้วก็เลือก Direction ให้มันกลับมาอย่างนี้นะครับ กดให้มันกลับมาอย่างนี้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยก็กดโอเค นี่นะครับ space bar แล้วก็ปรับมุมมองนิดหน่อยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะปรับให้มันมองง่ายนิดนึงนะครับโอ้ยรอสักครู่ครับคอม lag นี่นะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ ตัวประคองเบาะนะครับถ้าจะเซฟก็กดไฟล์แล้วก็ save as ตัวนี้นะครับ แล้วก็อย่างนี้ตอนนี้ผมจะใช้ชื่อว่า ตัวประคองเบาะนี้แล้วกันนะครับ นี่นะครับ แล้วก็กดเซฟไปเลยนะครับ นี่นะครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวประคองเบาะนะครับขอขอบคุณที่ติดตามรับชมและฟังครับสวัสดีครับ